อุบัติเหตุอัมพฤกษ์ขั้นโคม่านะครับ ดีขึ้นมากจากน้ำมันสนเข็มแดงแล้วก็สเต็มเซลล์นะครับ วันนี้ผมมีเคสมาแบ่งปันนะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ย ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มีคนนำน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ แล้วก็สเต็มเซลล์เนี่ยไปให้ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ เคสนี้นะครับ มีผู้ป่วยท่านหนึ่งนะครับ เขาประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ พี่พรเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาเองได้รู้จักกับน้ำมันสนเข็มแดง ก็ลองเอาน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ ไปให้ทานเช้า หนึ่ง เม็ด ก่อนนอน หนึ่ง เม็ด แล้วก็สเต็มเซลล์ด้วยนะครับ วันหนึ่งประมาณ สาม ซองนะครับ เช้าเที่ยงแล้วก็เย็น ก็ปรากฏว่านะครับ คุณหมอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยครับ อาการค่อนข้างที่จะหนักมาก แล้วก็ ทานอาหารไม่ได้นะครับ ต้องให้อาหารทางสายยาง ก็เลยเจาะน้ำมันสนเนี่ยครับ หยอดให้ทางสายยางนะครับ ที่ผู้ป่วยได้รับสารอาหารอยู่นะครับ จนประมาณวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ คุณหมอบอกว่าผู้ป่วยเนี่ย อ่า ยี่สิบสอง ธันวานะครับ ปี หกสอง ผู้ป่วยเนี่ยนะครับ มี มีอาการน่าจะเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาตนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะพูดได้ ความจำนะครับ ก็ไม่ปกตินะครับ ซึ่งอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ แต่เนื่องจากว่าทางบ้านนะครับ ก็ให้ทานน้ำมันสน แล้วก็สเต็มเซลล์อย่างต่อเนื่อง พอเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ คุณหมอให้กลับบ้านได้นะครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกตัวนะครับ ตอนนั้นยังพูดไม่ได้สังเกตนิ้วไหมครับ ทางฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยผู้ป่วยมีการแบบยกสองนิ้วแล้วเนาะนะครับ หลังจากนั้นเชื่อไหมครับ ทานอย่างต่อเนื่องนะครับ จนผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่ เริ่มมีความจำดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งได้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นนะครับแขนขาเนี่ยเริ่มขยับได้มากขึ้นแล้วนะครับ แขนขานะครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกตัวนะครับ คราวนี้เนี่ยเริ่มพูดได้นะครับ ทางบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะดีใจ แล้วก็ผมเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่พี่พรนะครับเขาไปสัมภาษณ์ผู้ป่วยนะครับ ว่าอาการเป็นมายังไงบ้าง เขาตอนพูดได้ครั้งแรกเขาก็บอกว่าชีวิตของเขานะครับดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าน้ำมันสนเข็มแดงกับสเต็มเซลล์ เดี๋ยวเรามาชมคลิปวิดีโอที่พี่พรนะครับเป็นผู้ นำมาฝากกันเลยดีกว่านะครับ
ใครอยู่โลกว่าคุณก๊อฟกับคุณก้อยใครอยู่โลกว่าอ๋อคุณก๊อฟอยู่โลกว่าคุณก๊อฟ
ผมดูแลว่าใจรอว่า
ฮะ
เขากำลังจะบอกอยู่ว่าใจ
ใส่อะใส่อะ ใส่อะมีเมียมาเออ เนี่ยยิ้มคุณก๊อฟ ใส่ไหมใส่ไหมคะ
เนี่ยเอง
โอ้
เมียกะเอ
ยังไงเองอ๋อแล้วคุณก๊อฟยังกี่คุณก้อยยังกี่คนนะ คนเดียวอืมอันนี้อยากกี่คนนะคุณก๊อฟนี่กี่คนได้
อืม
ได้
ได้เจ้าชูไหม
แต่คือ
อืม
ไว้ว่า
ปวดหัว อืม ครบไหมคุณก๊อฟนะ
เสื้อสีน้ำเงินนะครับ ชื่อพี่พรนะครับ
บอกว่าบอกว่าพูดได้นี่ก็เป็นคุณก๊อฟไปแล้ว นอนไหม
อ่านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้นะครับ อาการอัมพฤกษ์อัมพาตหรืออุบัติเหตุนะครับ ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นกับครอบครัวนะครับ หรือคนใกล้ตัวเรา แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลายคนพยายามหาช่องทางนะครับ ทางออกเพื่อให้คนที่เรารักนะครับ อาการดีขึ้น ถ้าเกิดใครนะครับที่ยังหาตัวช่วยดีๆไม่ได้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็สเต็มเซลล์จากเขาเรียกว่าผลไม้ที่เป็นสกัดจากแอปเปิลนะครับ พันธุ์อุดไวเลอร์เนี่ยนะครับ สามารถที่จะช่วยให้ผู้ป่วยที่มีเกี่ยวกับเซลล์เสื่อมนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดและสมองนะครับ ซึ่งน้ำมันสนสามารถเข้าไปช่วยกับล้างสารพิษ และทำให้นะครับผู้ป่วยสามารถที่จะดีขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดนะครับ การยืนการเดินนะครับ หรือประสาทสัมผัสต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้า ท่านนะครับมองหาตัวช่วยดีๆนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่านี่คืออีกหนึ่งทางออกทำให้คนที่เรารักนะครับ สุขภาพแข็งแรงขึ้นสำหรับคนที่ไม่ป่วยนะครับ ก็สามารถที่จะทานได้นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เพราะหากอาการเราแย่นะครับ ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เลย วันนี้นะครับก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวมีคลิปดีๆอัปเดตนะครับสำหรับเคสนี้ผมก็จะเอามาฝากกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมปาล์มณัฐพลวรการสวัสดีครับ